สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม ขั้นตอนการตัดแต่งกิ่งลิดใบนะครับ แกะลวดเข้าลวดใหม่ บอนไซมะขามนะครับ บอนไซมะขามต้นนี้เป็นบอนไซมะขามเกาะหินนะครับ เป็นไม้กิ่งตอนนะครับ ต้นนี้ เป็นไม้กิ่งตอน ก็อยู่กับผมได้จะสองปีเหมือนกันแล้วนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะครับบอนไซต้นนี้จาก กระถาง ห้าหกนิ้วมาเป็น กระถางปูนปั้นทรง หกเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่ม ลิดใบนะครับของเขา เพื่อจะดูโครงสร้างนะครับ ผมลิดใบผมจะไม่ลิด ออกทั้งหมดนะครับ จะเริ่มเข้าลวดแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมาคัดกิ่งแล้วก็ลิด ใบยอดออก นะครับ ส่วนผสม ในการปลูกของผมก็จะเป็น ใบก้ามปูหมักละเอียดนะครับ มะพร้าวสับ นะครับมูลไส้เดือน แล้วก็ปุ๋ยละลายช้านะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแกะลวดเสร็จก็จะเข้าลวด นะครับ ลวดที่ใช้ผมใช้ ลวดสามมิลนะครับแล้วก็สองมิลหนึ่งมิลครับเพราะว่า ไม้ตัวนี้เป็นไม้ ต้นเล็กนะครับไม่ได้ไม่ได้ต้นใหญ่มาก ตอนนี้ก็คัดกิ่งเข้าลวดแล้วก็พวก กิ่งย่อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าลวดใกล้จะเสร็จก็จะเริ่มดัดกิ่ง นะครับ กิ่งไปด้วยแล้วเข้าลวดอันนี้ก็จะคลายลวดบางเส้นที่อมลวดไปแล้ว หลายคนถาม เรื่องของ มะขามเกาะหิน รากเขาต้องใช้ดินคุมจนสุดไหม มันแล้วแต่คนนะครับบางคนเขาก็จะใช้ ดินคุมรากจนสุดเพื่อให้ ราก เกาะ หินแล้วก็รากสมบูรณ์ นะครับแต่ว่า บางคนเขาก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะครับคุม ส่วนตัวผมก็จะใช้ผ้าคลุมผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็คลุม เพื่อให้รากเขาเดินนะครับ หลังจากเข้าลวดเสร็จผมก็จะมาเริ่มตัด กิ่งลิดใบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดัดเข้าทรง ให้ได้รูปแบบที่ต้องการนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ เวลาดัดลวดเวลาคัด หลังจากคัดแล้วก็ดัดกิ่งเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สำหรับ บอนไซมะขามเกาะหินต้นนี้ เป็นกิ่งตอนนะครับ ก็จะมีลูก กิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับกิ่งสาม แล้วก็มีกิ่งซับกิ่งอะไรเรียบร้อยอันนี้ผมเข้าลวดดัดทรงไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเลือกแล้วก็คัดอีกทีหนึ่ง